มาทานเนื้อย่างเกาหลี ร้านดีๆหมูกระทะ ราคาเปิดร้านใหม่ อิ่มไม่อั้น หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ไม่จำกัดเวลา น้องหญิงไม่พลาดที่จะมาชิม อยู่สี่แยกไฟแดงท่าปกมหาชัย หรือคนแถวนี้เขาจะเรียกว่าแยกท่าปก เขาเปลี่ยนเจ้าของใหม่ชื่อเดิมไพบูลย์หมูกระทะ ตอนนี้เปลี่ยนเป็นดีๆกันเองหมูกระทะนะเจ้าค่ะ เขาจะมีหมูกระทะราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทอิ่มไม่อั้น ถ้าต้องการเตาปิ้งย่างเพิ่ม ยี่สิบห้า บาทเองเท่านั้น
Wow.
น้ำฟรีทุกอย่างฟรีเจ้าค่ะ เดี๋ยวพาไปดูกันมีอะไรทานบ้าง อาหารสำเร็จรูปสามารถตักทานได้เลย ผลไม้เขาก็มีนะ จะต้มเล้งหรือว่าส้มตำได้เลย ของทานเครื่องเคียงเขาก็เยอะ ส่วนทางนี้คือเมนูผัก หยิบได้เลยเจ้าค่ะ ถือว่าเยอะมากทีเดียว เมนูน้ำจิ้มตักได้ตามอัธยาศัย มีน้ำจิ้มสุกี้ น้ำจิ้มรสเผ็ด น้ำจิ้มหม่าล่า ลูกชิ้นปิ้งย่างบาร์บีคิวเขาก็มี จะบอกว่าเมนูเขาเยอะจริงๆ ไส้หมูอ่อนไส้ตัน ข้อสันหมูหมูสไลด์ คอหมูย่างเนื้อปลาแซลมอน มีหลายอย่างน้องหญิงคูไม่หมดนะเจ้าค่ะ แบบเยอะจุจุไม่มีกำหนดเวลาอิ่มด้วยนะ ราคา หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาทสุดยอดมากแม่ เมนูน้ำสามารถหยิบในตู้ได้เลย มีน้ำเป๊ปซี่กับน้ำเปล่า ไม่ต้องเสียเพิ่มเจ้าค่ะ ได้เวลาทานแล้วน้องหญิงกับเพื่อนๆ ขอทานก่อนนะเจ้าค่ะ อันนี้เพื่อนนะ แค่หนึ่งชั่วโมงก็อิ่มแล้วต่อด้วยของหวานเจ้าค่ะ อันนี้คือเมนูของหวานนะเจ้าค่ะ จะปิ้งขนมปังก็ได้นะเด็กๆเขาชอบปิ้ง อันนี้ก็จะเป็นไอศครีม โอ้ไอศครีมคนทานเยอะมากเหลือแค่นี้เอง แต่เขามาเพิ่มให้นะเจ้าค่ะ ทานอร่อยมาก น้องเยื้องฝากร้าน ดีๆหมูกระทะบุฟเฟ่ไว้ด้วยนะเจ้าค่ะ หนึ่งร้อยหกสิบเก้า บาท ร้านดีๆกันเองหมูกระทะบุฟเฟ่